ดวงจะได้
พี่เดี่ยวติดต้นไม้
โอ้ย
พี่เดี่ยวจะติดต้นไม้
เดี๋ยวจะถอยหน่อยนะครับ ไม่งั้นเขา
ก็เดินถนน
อ๋อให้เขาเดินถนน
เขาเข้าข้างทาง
จะรอมะ
เดี๋ยว
คือออกจริงๆคุ้มค่ากับการรอคอย หลายชั่วโมง
เหยียบพี่
เดิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิครับ
หันไปนู่นจริงๆด้วย
วินาทีพี่เดี่ยว
ออกมาละหลังจากรอกันหลายชั่วโมงเลยนะ
เอออย่างรอ
มาเลย นี่หันซ้ายหันขวา
หันมานี่สิ มานี่ลูก พี่เดี่ยว
ยืนหลับหรือพี่เดี่ยว
พี่เดี่ยวมานี่มา
ข้ามมาแล้วข้ามมากินต่อ เดินข้ามมากิน
เดินข้ามมากินฝั่งนี้แล้วก็ไปต่อ เขาไม่มาเขาก็จะเข้าของเขาไปเรื่อยๆอย่ามายุ่งกับฉัน
วันนี้ครับ ชูงวงทักทาย น่ารักครับพี่เดี่ยว
น่ารัก
ทักทายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เดี่ยวครับ
โบกมือก่อนโบกมือบ๊ายบาย
กว่าจะออกมานะครับ
พี่เดี่ยวกินอย่างเดียวเลยชีวิตตายแล้ว
อ่ะ
ไม่กินเลยลูกเดินมาเร็วมา
มาครับมาครับ
มาค่ะมาค่ะ
ถอยเลยเด้อ
มาสิมันไม่เดินอ่ะ เขากลัวหรือเปล่าไปเดินมองไปยืนมองเขาก็มันไม่เดินไง
โอ้โหนี่พ่อมหาจำเริญคุณหัวของบ่าวกว่าจะเดินได้เนาะ
พี่เดี่ยวเดินแล้วครับพี่เดี่ยว
แน่แน่แอคท่า
เอ็นดู
หล่อเร็ว
ถ่ายรูปอ่ะเออรู้เรื่องด้วยอ่ะ ก็รู้เรื่อง
ถอยถอยเขาเดินละ
โทรศัพท์ชัดไป
เข้าแล้วเข้าแล้วหาที่เข้าแล้ว
ใครจะไปเอารถลงลงไปเลย
ฮะ ได้อยู่นะ เอาไปตัดต่อ
สองคนนั้นน่ะเอานั่งหลังไปด้วย ไปเอาเอารถเพราะเดี๋ยวจะมืดมันจะ
ไปเดี๋ยวครับมา ไปเดินดีกว่าไปลูกไป มาเร็ว น้องมา ไปน้องมาไปเร็วไปเร็ว ไปเดี๋ยวไปส่งเร็ว
ยืนหันหน้ามาหน่อยยืนหันหน้ามาหน่อยแล้วก็จะถ่ายรูปกับช้างหน่อยเอาโทรศัพท์ออกถ่ายรูปกับช้างนะ
ไปลูกไป
เดี๋ยวครับมาไป
เขาไม่เขากำลังอยู่ได้ถ่ายรูปอยู่ไงนะเห็นไหมเขากำลังให้ข้างอยู่
ไม่ใช่เขาจะเดินนี่แหละเราไม่ถอยให้เขาอ่ะ มา ถอยมาค่ะเขาจะเดินนี่แหละเราไม่ถอยให้เขา
ถ่ายถ่ายถ่าย โบกมือทักทายพี่เดี่ยวหน่อยนะ ถ่ายถ่าย
เดียว
ยืนให้ข้างอยู่นะ ยืนได้ไหม ดูก็พอ พอโพสท่าไงค่ะ
โอ้ยรถกลัว รถรถ
สองคนนั้นไปพร้อมไหมรถเก๋ง